นั่ง ภาวนา อย่างน้อยน้อย ก็ให้ได้เข้าใจว่าการกำกับใจการปฏิบัติใจ เมื่อขณะที่ เรา กำลังได้ทำ กำลังได้เรียน กำลังได้ปฏิบัติอยู่ ให้เข้าใจว่าอันนี้คือรูปแบบ ของการฝึก หัดขัดเกลา จิตใจของเรา นะพร้อมกัน นะพร้อมด้วยกับนะครูบาอาจารย์ แต่เมื่อ เรา จะทำโดยตนเอง นะก็ กำกับใจ กำหนดใจของตน ตามวาระเวลา ที่เราว่างลงที่เราพอดีพองาม นะช่วงใดช่วงหนึ่ง นะในแต่ละวัน นะแต่ละเวลา นะที่เรา พอทำได้ ก็ให้ทำ นะการไม่ทำเลย จะทำให้ความเชื่อมต่อ ของนิสัย ของอุปนิสัยของกิริยา ของการปฏิบัติ ไม่เชื่อม ไม่เป็นผล อย่างนั้นก็จะคลุกคลัก ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ที่สุดก็เห็นว่า ไม่ได้เป็นประโยชน์เราก็ทิ้งเสีย ไปโดยเปล่าอย่างนั้น แต่ เมื่อเราฝึกตน ให้เป็นนิสัยให้เป็นอุปนิสัย คือให้ได้ทำบ่อยๆตามวาระเวลา อย่างนั้นเราจะฝึกได้ คำตอบอยู่ภายใน ของการฝึกนั้นคำตอบอยู่ภายในของการทำของการปฏิบัตินั้น คำตอบไม่ได้เกิดขึ้นก่อนที่เราจะทำ คำตอบหรือผลลัพธ์ผล อันเป็นส่วนได้เป็นรายได้จะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อ เราทำก่อน เหมือนดังองค์หลวงปู่เสา กันตสิโล พระ บุรพาจารย์ผู้เป็นครูบาอาจารย์ ขององค์หลวงปู่มั่นปริทัตโต องค์ท่านสอน ให้ทำไปก่อน อย่าถามอย่าถาม ให้ทำไปก่อน นั่นหมายความว่า คนที่ทำเท่านั้น จึงจะได้คำตอบ จึงจะได้คำตอบในตนเอง ในใจของตนเอง ถ้า เอาแต่ถาม ก็ไม่รู้ว่า ความที่เป็นจริงนั้นคืออะไรคืออย่างไร เพราะความเป็นจริงมันเฉพาะเป็นปัจจตัง เป็นของเฉพาะแก่ บุคคลผู้นั้นผู้นั้นบุคคลผู้นั้น ต้องการรู้จักรสเค็มของเกลือ ก็จะต้องหยิบเกลือนั้น มา ชิมด้วยตัวเองก็จะรู้ว่าอ๋อรสเค็ม ของเกลือมันเค็มอย่างนี้ หรือรสเปรี้ยวของส้มมันเปรี้ยวอย่างนี้ ก็ให้รู้ ด้วยกิริยาของตนเอง เป็นอย่างนั้นเป็นเช่นนั้น ดังนั้นไม่ว่า ศีลไม่ว่าสมาธิไม่ว่าภาวนา ขอเพียงแต่ว่าเราทำให้เป็นนิสัย ให้เป็นของเนืองนิดให้เป็นกิจของตนเสมอเสมอ ไม่มากแต่ไม่มากเพียงแต่ทำบ่อย ครั้งหน่อย นะทำมากไปภาระธุระ หน้าที่กิจการงานอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้น ถ้ามีเวลาเราค่อยทำ นะให้มาก ถ้าไม่มีเวลาทำให้น้อยแต่ทำให้สม่ำเสมอ นะไม่กี่ อึดใจไม่กี่นาที ไม่กี่เวลาแต่เรารู้สึกว่า เป็น ผลได้เป็นคำตอบ เป็นอันที่พึงใจ เป็นอันที่พึงจักชอบใจ พึงจักรัก ในสมาธิพึงจัก ได้มีศรัทธา ต่อการทำสมาธิ ภาวนา และยิ่งเห็น จิตของเรา ได้ประโยชน์ จากการเกลากล่อม จากการขัดเกลาจากการกล่อมเกลา จากการที่ ก่อนหน้านี้เราอาจจะ มีอารมณ์มีความคิดมีแนวคิดกับเรื่องนี้ ไวหน่อย โกรธไวหน่อยไม่พอใจไวหน่อยหรือปฏิฆะหงุดหงิดงุนง่านจิตใจไวหน่อยเร็วหน่อย แต่เมื่อเราฝึก สมาธิทำจิตให้มั่นทำจิตให้ตั้ง กับเรื่องที่เคยเป็นฟืนเป็นไฟต่อกันและกันต่ออารมณ์และอารมณ์ กลับมองเห็นว่ามันไม่ควร ไม่ควรเลย ที่จะให้เป็นไฟไม่ควรเลยที่จะต้อง มาเก็บ เล็กคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนั่นเห็นไหม ลักษณะของปัญญาของพระพุทธเจ้า จึงคุ้มครองจึงรักษา ลักษณะของสมาธิ จึงได้ประโยชน์ ในการหักห้ามป้องปราม จิตของเราไม่ให้ตกไป ในเรื่องที่ พาให้ตนของตน มีสภาวะ จิตใจตกต่ำนั่นละคือประโยชน์แท้ ของการ ผนึกพลังจิตของการผนึกกำลังใจ ในตนของตน อย่างนี้เป็นต้น ก็ขอให้เชื่อมั่นขอให้พึงใจขอให้ชอบใจ ในการที่เราได้ทำ เราได้ประพฤติเราได้ปฏิบัตินะ ถ้าหากว่า เราทิ้งไป ความเชื่อมต่อความยึดโยงความเชื่อมโยง ก็จะไม่เกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นก็เกิดน้อย นะอย่างนั้นและข้อสำคัญก็คือ ไม่ให้ นะชุ่มตัวเอง นะกับการ ทำสมาธิภาวนาจนตึงเครียด นะจนรู้สึกว่าโอ้ไม่ได้ผลละไม่เป็นผลละเลิกเลย เลิกดีกว่าไม่ทำละนะอย่างนั้นก็ไม่ให้ทำ นะทำบ้างไม่ทำบ้างก็ดีทำบ่อย บ่อยก็ดีนะแต่ให้รู้สึกว่า สมาธิให้คุณค่าให้ประโยชน์ กับเราเองก่อน นะเมื่อเราได้เห็นประโยชน์ได้เห็นคุณค่าของสมาธิแล้ว เราจะรักในสมาธินั้นคนเราอะนะ ลองว่าได้รักชอบเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่เราปลูกเพาะให้เห็น ในคุณค่าในสิ่งที่เรารักชอบแล้ว เราจะ รักษาไว้ เราจะหวงแหนไว้เราจะพอใจ คุ้มครองดูแลและ อภิบาลบำรุงไว้เป็นเช่นนั้น เป็นเช่นนั้น ดังนั้นให้เห็นว่าจิตตภาวนา การรักษาจิตการเจริญสมาธิทำไมท่านใช้คำว่าเจริญ นะเขาเจริญก็คือทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปทำให้งามนะยิ่งยิ่งขึ้นไปทำให้เหมาะควร นะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะนี่ท่านจึงใช้คำนี้นะมาเพื่อชักนำใจ ของ ผู้ปฏิบัติทั้งหลาย นะให้ฝึกใจให้ควรแก่การงาน การงานของใครก็คือการงานของใจการงานของชีวิตการงานของจิตใจ ก็คือการรักษาใจการงานของชีวิตก็คือ เราได้ ประโยชน์ทั้งสองส่วน ส่วนที่เป็นโลก คือวิถีชีวิตโดยธรรมดาโดยปกติ นะเราก็ประคับประคองทำให้ดีทำให้งามทำให้เหมาะทำให้ควร ส่วนที่เป็นธรรมะ นะเราก็ ฝักใฝ่ตั้งใจนะอันนี้ ประโยชน์โลกและประโยชน์ตนนะต้องได้ทั้งสองอย่าง นะต้องดี ได้ทั้งสองอย่างดีเขาไม่ใช่ไม่ต้องดีที่สุดก็ได้ นะเพียงแต่ว่า เราได้ทำความดี การทำความดีอย่างนี้ ขอให้เราได้ชื่นชมตัวเอง ขอให้เราได้พอใจในตนของตนเอง คนอื่นจะมาชี้มือบอกว่าไม่ดีหรือ ดียังไม่มากพอหรือ ดีแล้วก็ตาม อันนั้นคือ สายตาของคนอื่นมองแต่สายตาของเราใจของเรา เราให้รู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราบำเพ็ญสิ่งที่เรา ปฏิบัติสิ่งที่เราตั้งใจ อันนี้เอาฝากไว้ ฝากไว้ให้ เป็นเครื่องเชื่อมต่อยึดโยง ในการทำ ในการปฏิบัติในการสร้าง วินัยสร้างกฎ กติกาสำหรับการประคอง ชีวิตเราอาจจะสัก วันสองวันสามวันให้กำหนดภาวนา เป็นตารางภาวนาวันนี้เราจะภาวนานะวันนี้วันที่เราจะต้อง อยู่กับความสงบนะ วันนี้ เป็นวันที่เราจะต้อง ทำสมาธิภาวนานะ ก็ให้ทำ2 วันเว้น1 วัน2 วันเว้น1 วัน ก็สุดแท้แต่ ถ้าทำได้ทุกวัน ก็เป็นเรื่องดีเป็นเรื่อง เหมาะควรนะอย่างมาก หรือเราจะให้ความสำคัญวันพระนะอย่างนี้นะทำไม ท่านจึงให้ความสำคัญวันพระ เพราะวันพระเป็นวันที่ทำให้ คนธรรมดาคนทั่วไป นะให้เป็นผู้ ประเสริฐขึ้นมาวระแปลว่าประเสริฐ มาเป็นภาษาไทยก็ว่าพระ นะก็คือเป็นวันที่ทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ของตน จะต้องรักษาไม่วันพระได้ไหมเพราะวันพระเราไม่ว่างก็ได้เราก็ใช้วันอื่นนะชดเชยนะใช้วันอื่นแทนที่เป็นวันพระก็ได้ไม่ขัดข้องอันนี้ ขอเพียง ให้เราได้มีอุบายนะอุบายสำหรับประคับประคองตนอุบายสำหรับได้ปฏิบัติตน ให้ฝึกอย่างนี้ให้เสาะค้นเสาะหา กิริยาที่เราจะได้ทำ อย่างนี้เป็นต้น อันนั้นก็ให้เข้าใจนะด้วยความ รักในสมาธิภาวนาฉันทะ เป็นผู้รักในความสงบ วิริยะ ทำให้สม่ำเสมอ จิตตะเอาใจใส่ทำด้วยใจ ทำด้วยจิตที่นิ่ง วิมังสา ทำด้วย ความที่เราเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์สุขเห็นความชุ่มฉ่ำและเยือกเย็น เย็นฉ่ำในใจในการทำสมาธิภาวนา อันนี้เราก็จะบรรลุผล เห็นผล ของการได้ฝึกตน ได้ปฏิบัติตนได้ บำเพ็ญในตนของตนเอง ซึ่ง เป็นระเบียบหนึ่ง นะที่เราไม่ต้อง วิ่งเต้นเสาะหา ที่หนึ่งที่ใดให้วุ่นไป อยู่ที่ใจของเรานี่เอง นะถ้าเราวิ่งวุ่นไป นะผู้นั้นสอนอย่างนี้ผู้นี้สอนอย่างนั้นผู้นั้นว่าอย่างนี้ผู้นี้ว่าอย่างนั้น เราก็จะเปลืองเปล่าเวลา เวลาชีวิตของเราไม่ได้เยอะไม่ได้มาก นะแล้วเราวุ่นไปอยู่ กับผู้นั้นสิ่งนั้นสิ่งนี้ นะทั้งที่เราไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ลงมือทำ นะด้วยตนเองอย่างจริงจัง อย่างเรียบง่ายสักทีหนึ่ง นะก็ ให้ คำนึงถึงใจของเราให้สบายสบายอยู่ นะมันวุ่นหน่อย นะเราก็นั่งนับพุทโธ มันสบายหน่อย เราก็เพียงแค่กำหนดรู้เท่านั้น อย่างวุ่นหน่อยก็กำหนดรู้ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหนึ่ง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธสอง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธสาม หายใจเข้าพุทหายใจออกโธสี่ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธห้า หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเจ็ด หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธห้า หายใจเข้าพุทหายใจออกโธสี่ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธสาม หายใจเข้าพุทหายใจออกโธสอง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหนึ่ง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธสอง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธสาม ลำดับขึ้นไป นะจนถึงเจ็ดเจ็ดแล้วก็ลดลงมานะทีละหนึ่งจนถึงหนึ่ง แล้วก็ลำดับขึ้นไปอันนี้ สำหรับวันที่ใจวุ่นหน่อย นะผูกใจให้แน่นหน่อย วันที่เรารู้สึกสบายก็ นั่งตั้งกายให้ตรง ตั้งร่างกายให้ตรง นะดำรงสติกำหนดรู้ ให้ตั้งมั่นอันนี้กายอันนี้ใจอันนี้กายอันนี้ใจ ใจรู้ใจอยู่ใจรู้ใจอยู่มีผู้รู้ รู้อยู่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะสงบหรือไม่สงบไม่ว่าจะคิดปรุงหรือ ไม่คิดปรุงฟุ้งซ่านไม่ส่งออกก็ตามใจรู้ใจอยู่ย่อม ตั้งอยู่ได้ในความสงบนั้นนั่นคือวันที่ จิตประณีตหน่อยนะจิตสุขุมหน่อย นะหรือไม่ก็เรากำหนด รู้ลมหายใจไม่นับก็สบายอยู่ นะเป็นอย่างนั้นหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้นะก็สบายอยู่ นะหรือบางครั้งถ้าจิตสบายไม่บริกรรมอะไรก็ได้ นะ เพราะจิตอยู่ที่ความสบาย อยู่ที่ความเป็นกลาง วางจิตเป็นกลางวางใจเป็นหนึ่ง วางจิตเป็นกลางวางใจเป็นหนึ่ง อยู่ที่การวาง ในความเป็นกลางอยู่ที่การวางในความเป็นอันหนึ่งมีอยู่อันหนึ่ง มีอยู่ขณะหนึ่งครู่หนึ่งขณะหนึ่งครู่หนึ่ง มีอยู่ในคำว่าที่นี่เดี๋ยวนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ นะครู่หนึ่งขณะหนึ่งครู่หนึ่งขณะหนึ่ง จิตก็ตั้งมั่น แน่วแน่ วางได้สบายอยู่ นะ มันไม่ได้ แส่ส่งออกเลยนะถึงแม้ว่าจะนั่งกันหลายคน อาจจะมีอันนั้นอันนี้รบกวนก็ตาม มันรบกวนแต่ประสาท สัมผัสเบื้องนอกมันไม่ได้เข้าถึงใจ ไม่ได้ไปก่อกวนใจหูต้องได้ยิน แล้วธรรมชาติของหูยังไม่ดับ เมื่อใดที่สมาธิตั้งมั่นสิ่งเหล่านี้ไม่รบกวน หูนิ่ง หูไม่ต้องรับเสียง นะเป็นอย่างนั้น แต่ ต้องฝึกอีกระยะอีกระดับหนึ่ง นะถึงจะดับ นะการได้ยินได้ นะใจนิ่งอยู่กับใจภายในนะอันนี้คืออุบายสำหรับนะฝึกและเชื่อมต่อให้สังเกตนะวันวุ่น หน่อย ก็ให้ผูกมัดจิตให้แน่น วันที่โปร่งเบาสบายก็กำหนดจิตให้ธรรมดาสบาย เอาวันที่นะมันสบายอยู่แล้วนะเพียงก็เราก็ วางใจให้เป็นกลาง วางจิตให้เป็นหนึ่ง อยู่ในครู่หนึ่งขณะหนึ่งครู่หนึ่งขณะหนึ่งไม่ต้องมากไปกว่านั้น นะไม่ต้องมากไปกว่า หนึ่ง ขณะจิตหนึ่งครู่ ของจิตเท่านั้นเอง นะสมาธิอยู่ตรงนั้นนะสมาธิไม่ใช่ว่าต้องเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมง ไม่ใช่ สมาธิอยู่กับ ความที่เป็น ครู่หนึ่งขณะหนึ่ง ครู่หนึ่งขณะหนึ่ง ขณะหนึ่งเดียวของจิตเท่านั้นนะสมาธิตั้งมั่นณตรงนั้นเลย นะเป็นเช่นนั้น พยายามสังเกตนะการสังเกตตัวเองการสังเกตภายนอกภายใน ชื่อว่าสมาธิภาวนา นะมีหัวใจอยู่ตรงนี้ มี อุบายนะมี นะเคล็ดของสมาธิอยู่ตรงนี้ว่า เป็นหนึ่ง ขณะใจ เป็นหนึ่งครู่ขณะจิตที่เราอยู่กับพุทโธ อยู่กับรู้ลมหายใจ อยู่กับรู้ ตัวของตัวเองเท่านี้แหละ ไม่มากกว่านี้ถ้ามากกว่านี้ก็จะปรุงฟุ้งซ่านถ้าน้อยกว่านี้ ก็จะส่งออกไปให้อยู่ในที่ที่เดียวกัน ฝึกไว้ตั้งใจไว้ ให้มีนิสัย ให้มีปณิสัยมีความตั้งใจให้มีความรัก ที่เราจะทำ ทำก็ทำให้ใครล่ะเขาทำให้ใจ ใจนี่มีหน้าที่อะไรล่ะใจนี้ มีหน้าที่ ทำความสบายอยู่ ในจิตของเรา องค์หลวงปู่ฝั้น อาจารโร องค์ท่านพูดคำเดียวเท่านั้น นะท่านบอกทำใจให้สบายอยู่ คำว่าสบายของท่าน มันสบายจริงๆนะเพราะท่าน มีจิตอันตั้งมั่นแน่วแน่ นะหรืออย่างโอโลปุจามาปุญโญ แต่องค์ท่านก็บอกว่าตั้งใจ ใจตั้งมั่นได้แล้ว ย่อมได้ความสุขใจตั้งมั่นได้แล้วย่อมได้ความสบายใจตั้งมั่นได้แล้วย่อมได้ วิชาโดยลำดับไปนะอันนี้ คือท่านพูดณจุดเดียวกันเพียงแต่ต่างคำเท่านั้นเอง ดังนั้น จึงว่าให้ฝึกใจ จะสบายหรือไม่สบายให้ถึง จุดแห่งความสบายอยู่ ในใจของตนให้ได้